Channel
วิธีการครับ จับงัวให้อยู่สั่งมั่ง
มันลูกน้องหลายว่าหุ่นผู้ช่วย
เออเนี่ยผู้ซอยหลายเนาะ ทีมงาน
นี่ร่างหอยงัวเบิ่งในร่างหอยงัว
อ่าที่ที่ล่างหีงัวครับโอ้ยหอยงัว
ก่อนผสม
<laughs> ก่อนสิผสมพันธุ์ครับผสมพันธุ์หลอด
ล้างขี้เขาคนนั้นคนเก้าเบิ่งว่ามันไข่พร้อมบ่
แม่บีทมัตเตอร์เลือดลอยครับ โดยสัตวบาลผู้เชี่ยวชาญครับคุณ อาจารย์ลิ้วครับ โอ้ของแท้ด้วยนะ
ที่ตัวเดิม ไม่หมด
วันนี้คือพร้อมครับคือดอกน้ออาจารย์
ตอนเมื่อนั้นมันผ่านหลอดมันตัวไหนแต่มาตรวจเอง
ตอนนี้กำลังผสมนะครับ
สมจากหลอดสองหลอดป่ะ
มันรู้ว่าเอาสองหลอด
ว่า มันเป็นยูทูบเบอร์มาซอยงานมาเป็นตัวไหนไหมลืม
อ๋อ เพราะอันว่าสิซอยงานอยู่ยูทูบเบอร์จับอยู่แล้วเลยบ่ได้ซอย
เรียน
ทุเรียนทุเรียนไป
ผู้หน่อยๆเฮาแห้งๆ
แฟนแฟนไปกับแฟน ยูทูบเบอร์ก็มีวิดีโอกัน
บนหน้าด่างหลายเป็น
โอ้ยูทูบเบอร์ตำกันตัวนี้เนาะ ยูทูบเบอร์หอย <laughs> เดี๋ยวนี้ไข่สมบูรณ์บ่ครับอาจารย์
ครับผม ได้หนึ่งจุดเจ็ดครับ ถือว่าดีนะครับ
มาตรฐานเท่าไหร่ก็ค่ะ
ก็
เริ่มเท่าไหร่
หนึ่งจุดสองเซนขึ้นครับผม
เอาขึ้นเลย
ร้อย
เรียบร้อยเก่งหางดิกๆเลย อืม ดิ้นลงดิ้นดิ้น
เย็น
เออ
ดิ้นดิ้น
บอย
เอาจ้ะ
ไอ้เพื่อนสั่งไว้สองหลอดป่ะครับ
จ้า
ครับผม ปล่อยล็อกไม้แล้วก็เอาฟางมาใส่แถวคาหลังละไม่มืน
ครับผม มันหมื่นสี่
เอาหอบฟังเลยมาหันหอบฟัง
หอบข้างให้ครับ
มันมืน
หมื่น
เป็นหมื่น
เอาฟางแต่คิดไว้ยังไง
สมยังมิสซูรี่ป่ะ
แม่มิสซีเอาจะไว้หมองสาม
มิสซูรี่เอารอสองหลอดครับ
แยกเพศ
แยกเพศ วัวตัวนี้ให้ลูกสวยมาก
น้องวันดี
น้องวันดี ราคาเป็นกันเองติดต่อได้นะครับที่ฟาร์ม วี เก้า แลนด์
ได้อีก
มีแต่วัวตัวสวยๆ ตัวนี้ก็ชาโลลี่เลือดร้อยครับ
กินไม่หมดกินเลือดสี ข้างล่างเอกไทยให้ตอนมันเก่านะที่ใหญ่ท่านไหนทรงทรงบ่ได้ ที่ว่าสิตัดออกก่อน
โอ้ นั่นทายตอนไหน
ลองแรงเลย
พ่อ พ่อนะครับนะ
นักเรียน
อาปาเช่ ดาวดังจาก ติ๊กต็อก ครับตัวนี้
โอเคไม่ใช่โอเค โอเค
<laughs> ปอเช่วะปอเช่
เออชื่อว่าโปเช่
น้องปอเช่ ตัวนี้ทำทำยอดมาครับล้านวิวเลยนะครับตัวนี้ โอ้ทักทายทักทายหน่อย โอ้โอ้
สร้างเลยเลย
เอเดียนจ้องแล้วตัวเนี้ย
ตัวมันขายที่ขายด้วยนี่แกตอนไข่ไหม
โอ้ ปอเช่
ตอนไข่แล้วมันก็เสียเลยแล้วไอ้ตัวเตือกอะ
น้องปอเช่ตัวผู้ครับตัวผู้
แอนถือถีบได้ไหมเนี่ย
ให้ลูกสวยมากวัวตัวนี้ โอ้ อาจารย์หอยครับค่ายไก่สอบัวสุวรรณ
รอบัวสุวรรณ
ทีมงานนักศึกษาจาก ยังเกาะ
กสินวิเล็กกสิน
วิไลกาฬสินธุ์ครับ ฝึกงานครับ เข็มแรกผ่านไปนะครับเข็มที่สอง สมหลอดสอง สองหลอดครับ
สองสองสองหรอ
นี่หลอดที่สอง
ใจเย็นใจเย็นจะได้มีลูก
พี่น้องบางคนที่บ่เคยเห็นครับการผสมเทียมงัวครับเขาสิทำกันแบบนี้ครับ
แปลนแปลนมาที่แปลน มาถูกงานแล้วเนาะแปลนมึงก็ได้
หอย
ของว่ากันเลย
ทำการผสมจากอาจารย์วิทยาลัยกาฬสินธุ์รูปหล่อครับ วิธีการมัดวัวนะครับ มัดยังไงให้อยู่ โอ้
เลือดเลือด
ลุกไป
โมตีโมตี
มามาพี่เป็นเป็น ท่านผู้ชมก็หลายครับโอ้ท่านผู้ชม
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ผู้ซอยหมอ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
พี่ครับเห็นเลือดอันเข้า แบบดำๆเลยนะครับ ครับผมครับ
โอ้คะแนน
โอ้ยเฮาดีนะทุเรียนมึง โอ้